ค่ะสวัสดีค่ะพี่พีทวันนี้หนูก็มาในนาม Runstop นะคะแล้วก็หนูอยากรู้ว่าพี่พีทได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ
นะครับ
Runstop แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆจะบอกว่าผม เรารู้จัก Runstop กันมานานแล้วนะครับ แล้วก็
อ๋อค่ะ
Runstop อยู่ในตลาดไทยมานานแล้ว แล้วก็ปัจจุบันนี้ ผมเนี่ยรถแข่งที่ใช้เนี่ยใช้จานเบรก Runstop อยู่
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ใช้มา นานแล้ว แต่อันนี้คืออย่างปีฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยปี 2021 เนี่ยใช้มาตลอดทุกสนามเลย ก็จะบอกว่า สมรรถนะที่ใช้เนี่ย มันจะวัดกันได้อย่างไรว่ามันดีหรือไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหม เอาง่ายๆเลยคือผมเนี่ยใช้ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นโพเดียมชนะไม่ต่ำกว่า 4 ครั้ง
โอ้สี่ครั้งเลย
จากประมาณ 6 race นะฮะก็ถือว่าสถิติดีนะครับ ก็ ถ้าจะบอกว่ามันไม่ดีผลงานก็คงไม่ได้แบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือพูดแบบว่าใช้คำว่าไม่ได้อวยพูดแบบตรงๆสิ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือว่า
ค่ะ
ปัจจุบันจานเบรกมันมี เยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับ จานเบรกก็จะมีจานเบรก OEM ที่เป็นจานเบรก standard ที่สมมุติว่ารถเราคันนี้มันต้องเปลี่ยนจานเบรกเนี่ยเราก็จะใช้จานเบรกของยี่ห้อนั้นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ เราก็จะมีจานเบรก Runstop
ค่ะ
ซึ่งเป็นของไทย
ของไทย
เราก็ส่งออกนอกด้วย
อืม
แต่ Runstop นี่เป็น original จานเบรกจริงๆของไทยด้วยแล้วผม
แล้วก็เป็นของไทยด้วย
จริงๆผมใช้จานเบรกนอกแข่งก็ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เลือกที่จะใช้ Runstop แล้วก็ผลงานดี ก็มี ranking ที่ดีแล้วก็ชนะหลายครั้ง จริงๆ Runstop จานเบรก ราคาจับต้องได้นะครับ จับต้องได้ไม่ได้แบบแพงแล้วก็จะบอกว่าอย่างจานเบรกของผมเนี่ยผมใช้อย่างคันอิซูซุเนี่ยก็น่าจะประมาณ
ค่ะ
3,000 กว่าบาทก็ปกติ
ก็ราคา
ใช่ไม่ได้แบบว่าแพงๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมัน
ไม่ได้แพงสามารถจับต้องได้
ใช่แล้วโรงงานอยู่ที่นี่มีปัญหาอะไรก็คุยกับตัวแทนกับโรงงานในการเคลมไม่น่าจะยากมากนะครับ
ใช่
ก็ อยากให้ทุกคน สนใจแบรนด์ Runstop ในการเปลี่ยนจานเบรกครั้งต่อไป เพราะว่า สำหรับผมเนี่ย confirm เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ได้มาตรฐานนะฮะ
แล้วสุดท้ายนี้พี่พีทอยากจะฝากผลงานอะไรให้กับแฟนๆ Runstop แล้วก็ที่เพื่อนๆที่ติดตามเพจอยู่ไหมคะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่า Runstop เจ๋งจริงๆ แล้วอยากชักชวนให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้ Runstop นะฮะหันมาใช้ Runstop เพราะเป็นจานเบรกแท้แล้วก็ผมสนับสนุนแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นเราต้องใช้ของไทยแล้วก็จะ confirm อีกที ในความเจ๋งก็คือผลงานที่ผมทำมาตลอดเนี่ยในปี 2021 เนี่ยมันเจ๋งหมดเลยก็ได้ชนะหลายครั้งก็ส่วนมากถ้าเห็นผมขับเนี่ยจาน เห็นเวลาขึ้นโพเดียมเนี่ยจานเบรกก็จะเป็น Runstop นะครับเจ๋งจริงๆนะครับส่วนผลงานปีนี้ กำลังถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายละครอยู่นะครับก็ติดเอาง่ายๆเลยติดตามใน IG ดีกว่าก็จะมีอัปเดตผลงานนั้นเรื่อยๆก็ IG ก็จะชื่อนี้ครับ Pete PETE_THONGCHUA นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับจานเบรก Runstop แล้วก็แฟนๆที่ติดตามเพจอยู่นะครับก็ ยังไงอยากทราบข่าวๆของ Runstop ว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไรหรือกำลังมีกิจกรรมอะไรต่างๆและกิจกรรมดีๆทั้งหลายนะครับก็ติดตามเพจนี้นะครับเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์กันเยอะๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ Runstop
Runstop เป็นจานเบรกที่มีคุณภาพดีนะครับ ก็ผมใช้แข่งรถรถแข่งทุกคันก็ใช้ Runstop อยู่นะครับ ซึ่งมันทำให้เรามั่นใจเวลาเบรก มี feeling ที่ดีในการขับรถแข่งนะครับ แล้วก็มันสามารถทำให้เรามั่นใจเวลาเราขับขี่อยู่บนทั้ง ในสนามแข่งได้ดีมากเลยครับ
สำหรับเบรก Runstop นะครับผมเองก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับเป็นจานเบรกที่ดีมากๆนะครับผมใช้ทั้งรถบ้านและรถแข่งนะครับช่วยให้การเบรกระยะสั้นลงได้อย่างเห็นผลได้ดีนะครับและการสึกหรอของจานนะครับค่อนข้างน้อยนะครับถือว่าเป็นจานเบรกที่ดีมากๆเลยครับผ่านแน่นอนถ้ารถแข่งใช้ได้รถบ้านดีมากๆแน่นอนครับ
บ้างคะ
ก็ในส่วนของจานเบรกก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า ในเรื่องของการเบรกเนี่ยสำหรับรถแข่งพี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นส่วนเดียวที่ทำให้เรามั่นใจเวลาเข้าโค้งหรือว่าการตัดสินแพ้ชนะเนี่ยเรื่องการเบรกเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
พอพี่ทอมมาเปลี่ยนใช้จานเบรกของ Runstop เนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
และทำให้รู้สึกว่าการเบรกเนี่ยสำหรับการแข่งขันเนี่ยมันรู้สึกว่าเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นในการแข่งขัน พอใช้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกมั่นใจแล้วก็ดีครับ
ค่ะ
รวมไปถึงระบบเบรกอะไรต่างๆสำหรับการแข่งขันเนี่ย ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย แน่นอนว่าพอมันอยู่ในสนามมากๆ ในเรื่องของความร้อนเนาะในเรื่องของอะไรเงี้ยมีผลมากเลยนะกับเบรกนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ Runstop เนี่ยถือว่าทำได้ดี แล้วก็ทำให้เวลาเราวิ่งแล้วก็เราใช้เบรกหนักๆ แล้วก็ใช้เบรกเยอะๆเนี่ยเรามั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ยิ่งพอแข่งในสนามในรูปแบบ circuit เนี่ยมันต้องใช้การแข่งขันหลาย ๆ รอบเนาะยิ่งใช้รอบเยอะเบรกเราก็จะร้อนมาก แต่ว่า Runstop เนี่ยสามารถเอาอยู่แล้วก็ทำให้เราจบการแข่งขันได้ แล้วก็รวมไปถึงในหลาย ๆ ครั้งก็ในเรื่องของการเบรกทำให้เราสามารถคว้าถ้วยรางวัล หรือว่าได้แชมป์เลย ดังนั้นเนี่ยเบรกสำคัญมากจริงๆ Runstop ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ๆ ครับนะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Runstop นะครับใครที่ อยากจะแต่งรถ อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการเบรกนะครับผมถ้าเกิดคุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์แต่ว่าเป็นของก๊อปหรือของปลอมเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนนะครับใช้ของแท้รวมไปถึงของที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยของเราอย่าง Runstop เนี่ยก็ได้มาตรฐาน แล้วก็มีคุณภาพมากๆนะครับยังไงถ้าจะเลือกใช้เบรกควรจะเลือกใช้ของแท้และมีประสิทธิภาพ เพื่อความมั่นใจในการเบรก แล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยในชีวิตของคุณด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับทอมนะครับตอนนี้ก็มีในส่วนของพิธีกรนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ทำ Channel YouTube แล้วก็ Facebook ของตัวเองด้วยนะครับทางช่องทอมมี่ Channel นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยกันละกันนะครับขอบคุณครับ